1 2 3 action สวัสดีครับ ผมนาย PowRy G Tiger ก็สู่เกม Genshin Impact มา พักเบรก จากที่เมื่อวานเนี่ย ลุยในเรื่องเกมที่เกะ collab กับวิโอเกเลียนไป 4 ชั่วโมง วันนี้พักเสียงหน่อยแล้วกัน โดยมาเล่น ไม่รู้มันจะได้พักจริงไหม มาเล่นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะฮะของเกนชินนะครับ เหลือเวลาอีก1 อาทิตย์ เพื่อนบอกว่ามันปลดล็อกมาแล้วนะไปเล่นได้เลย โอเค ไหนดูซิ บันทึกการผจญภัยของ Dodoco ปุนปุน <laughs> อะไรวะมันอ่าน ปุนปุนหรือปุนปุนวะ ในตัวหนังสือ น่าจะปุนปุน ใช่ไหม ปุนปุนดิ
ปุ้งปุ้ง
ปุ้งปุ้งเหรอ อ๋ออันนี้ไม่โทรเหรอวะ โอ้โห ฟอนต์แล้วแม่งขาวแบบเนียนทับกันหมดเลยนะ ปุ้งปุ้งโอเคมาด้วยการผจญภัยของ Dodoco ปุ้งปุ้งขณะที่คุณไปเยี่ยมชมดอกไม้ของมอนตัก คุณและไพมอนก็ได้พบกับเกมกระดานแปลกใหม่ อย่างหนึ่งและตัวเอกของเกมเนี่ยก็คือ Dodoco ผู้น่ารักและปราดเปรื่อง ไม่มีในเรื่องเหรอหรือว่าไงไม่รู้ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะอบีดรียังวะ โอ้ จะ reset ใน29 วันอ้าวรีแล้วเหรอ โอเคอบีดรีแล้วลงละครนะ ลงละครยังไม่รีโอเค วางมาตรงนี้ นานไม่นานไม่รู้ เดี๋ยวเกนชินเสร็จปุ๊บจะไปทำกิจกรรมของขอบฟรีต่อนะฮะ ยังไม่ได้ไล่ทำสแตมป์ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน
風よ
ไป
散れ。
ยังค้างของเกนชินไอ้ quest เผาอยู่ ใครอะคุ้นๆ ไม่ได้มาหนึ่งหรอก โพเนียพี่สาวคนดีของฉันคะพี่ไม่อยากเป็นคนแรกที่เล่นเกมบันทึกการผจญภัยของ Dodoco ปุ้งปุ้งหรอคะลองเล่นผลงานชิ้นใหม่ของฉันด้วยค่ะ น้องสาวอันนี้น้องสาวใช่ไหมนี่พี่สาวน้องสาวชื่ออะไรวะ อิมาโต้เหรอ อิมาโต้ หรือเอมาโต้วะ เอ้า ลืมเปลี่ยนภาษา โอ้
Imatol.
อิมาทอล
อิมาทอล มันอยู่ตรงไหนอ๋อเป็นทหารกองรักษาการถึงว่าไม่ค่อยเห็น การต่อสู้ที่คล่องแคล่วการระเบิดที่แม่นยำและการต่อสู้กับศัตรูที่แสนเจ้าเล่ห์ดูยังไงมันก็น่าสนุกสุดๆไปเลยไม่ใช่หรอคะ เฮ้ยคุณน้องจ๋าไม่เอาแน่ฉันไม่เหมือนเธอน่ะที่เอาแต่คิดแต่เรื่องระเบิดทั้งวันทั้งคืนน่ะ สาวกน้องคลีแน่ๆเธอ ช่วยเธอทดสอบเครื่องต้นแบบกับบอร์ดเกมก็ถือเป็นการทำโอทีอย่างหนักแล้วนะ ตอนนี้ฉันแค่อยากจะสั่งอาหารจาก Good Hunter แล้วก็กลับบ้านซะรอมีคนมาเคาะประตู ตอนที่ฉันซัก เสื้อผ้าชุดสุดท้ายเสร็จ แล้วฉันก็จะไปรับประทานอาหารอย่างมีความสุข ส่วนเกมใหม่ที่ดังตุ้มต้ามอะไรของเธอเนี่ยเอาไว้เล่นตอนที่เราทำงานครั้งหน้าแล้วกันนะ ใช่ เอาตอนที่ฉันเบื่อแล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วกัน ว้าว เกมใหม่อะไรหรอคะแค่ได้ยินชื่อแล้วฉันก็สงสัยแล้วอ่ะ ขอฉันดูหน่อยได้ไหม เดี๋ยวนะ นี่มันอัศวินผู้มีเกียรติกับผู้ช่วยสีขาวตัวน้อยบินได้อาหารฉุกเฉินนี่นะ ไม่คิดแล้วว่าจะได้เจอพวกคุณนะคะ เดี๋ยวนะครับ คนสวยแบบคุณเนี่ยผมจำได้ คุณคือคนประหลาด ที่ชอบบ้าระเบิดนี่นะ แหคุณอัศวินผู้มีเกียรติรู้จักฉันด้วยเหรอคะ ดูท่าทางครั้งก่อนจะทำได้มีสงครามทำลายล้างการลุกลามของ กูจำไม่ได้อีเวนต์ไหนวะ สงครามทำลายล้างการลุกลามของแอคเลอร์สินะคะ แม้แต่คุณก็ยังรู้จักชื่อฉันด้วยแบบนี้ โอเค ฉันจะพยายามต่อไปค่ะ ช่วงนี้ฉันกำลังปรับปรุงสูตรและการออกแบบระเบิดอยู่ด้วย พยายามทำให้ฉันกับท่านอัศวินดอกไม้เพลิง น้องคลี โอ้โห ลืมฉายาน้องคลีไปนาน พยายามทำให้ฉันกับท่านอัศวินดอกไม้เพลิงใกล้ชิดกันมากขึ้นทีละนิดทีละนิดละค่ะ FC น้องคลี เฮ้ย โอเค เอาเป็นว่าหลังจากปฏิบัติการครั้งก่อนแล้วนะดูเหมือนอิมาทอคิดว่าการปล่อยระเบิดจากระยะไกลเพียงอย่างเดียวมันจะมีจุดบอดในการต่อสู้อยู่ไม่น้อย แล้วก็ยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการต้องเผชิญหน้ากับสิ่งกีดขวาง แล้วก็บังเกอร์บางประเภทอ่ะ อ๋อไม่ใช่ <coughs> อ๋อโพเนียอะไรวะอ๋อโพเนียอยู่ เพราะงั้นเธอก็เลยเริ่มทดลองอุปกรณ์ใหม่แล้วก็เพิ่มทดสอบอุปกรณ์ชิ้นนี้ เธอก็จึงปรับปรุงเป็นบอร์ดเกมที่อัศวินดอกไม้เพลิงชอบเล่นด้วยนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ หลายวันมานี้ฉันตั้งแต่วิเคราะห์แนวทางการต่อสู้ของท่านอัศวินดอกไม้เพลิง แล้วก็คิดค้นวิธีการใช้ระเบิดอีกแบบหนึ่งได้แล้วนะคะ นิสัยของท่านอัศวินดอกไม้เพลิงอ่ะ มันจะอารมณ์ประมาณว่า ถ้าเกิดระเบิดชุดเดียวแรงไม่พอ ก็ต้องใช้3ชุดซะสิ ง่ายดีเนาะ <laughs> ถ้าเกิด Jumping Dumpty ลูกเดียวมันแก้ปัญหาไม่ได้ ก็โยนไปที3ลูก เพิ่มพลังระเบิดเข้าไป ก็ต้องแก้ปัญหาได้แน่นอน อะไรแบบนั้นแหละค่ะ แต่สำหรับอัศวินทั่วไปอย่างพวกเราแล้วมันยากเกินไปค่ะ พวกเราไม่สามารถเทียบพลังของ Jumping Dumpty ของท่านอัศวินดอกไม้เพลิงได้ เพราะเราก็ต้องเผชิญจุดอ่อนด้วยการคล่องแคล่วและความแม่นยำแทนนะคะ ถ้าเกิดมีอุปกรณ์ที่สามารถติดตามเป้าหมายและติดตั้งระเบิดได้อย่างใกล้ๆ ก็จะสามารถโจมตีเป้าหมายที่เป็นอันตรายอย่างแม่นยำ แล้วก็ยังใช้น้ำหนักได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ อุปกรณ์ที่ติดตามศัตรู <laughs> ระบบ homing กับ <coughs> อุปกรณ์ที่ติดตามศัตรูแล้วมันปล่อยระเบิดได้เหรอ ฟังดูสุดยอดมากเลยนะคะ แต่มันก็น่ากลัวแฮะ ถ้าเกิดฉันเป็นฮิริชูที่กำลังไล่ล่าหมูป่ากับเพื่อนอยู่แล้วจู่ๆมันก็มีเจ้าตัวเล็กโผล่กระเด้งออกมา แล้วก็โยนระเบิดที่หน้าพวกเราโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง นึกถึงวิดีโอพรีวิวน้องคลี <laughs> ฉันเองก็ตกใจจนสลบไปแง่ๆเลยล่ะค่ะ ให้ผมสักเครื่องได้ไหมล่ะครับถ้าเกิดมีแบบนั้นน่ะ สังหรณ์ใจของฉันไม่ผิดจริงๆนะคะอัศวินผู้มีเกียรติก็ชอบระเบิดเหมือนกันใช่ไหมคะแต่อุปกรณ์ใหม่นี้มันยังอยู่ในขั้นตอนทดสอบนะคะการผลิตและการนำไปใช้อย่างเป็นทางการน่ะยังต้องใช้เวลาอีกสักพักฉันน่ะจะต้องพยายามให้มากกว่านี้ค่ะ นี่ อิมาทอสเมื่อพิจารณาว่าการทดสอบในป่าจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของมันตักเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนั้นน่ะมันก็ไม่ถึงต้องกระตอนไปรบกวนท่านหัวหน้าอันเวโตหรอกนะไม่จำเป็นต้องยื่นขอพื้นที่การทดสอบเป็นพิเศษด้วยซ้ำอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้ อ๋อโพเนียใช่แล้วถูกละ โพเนียนี่คือเจเว่น หลังจากที่เธอน่ะมาปรึกษากับฉัน ฉันก็ตัดสินใจจะสร้างตัวอย่างขนาดเล็กขึ้นมาหนึ่งอันเพื่อจำลองในการใช้งานและการทดลองระเบิดก่อนนั่นแหละ ก่อนหน้านี้มีบอร์ดเกมอยู่เกมหนึ่งด้วยเนี่ยเหมาะสำหรับการทดสอบในการขนาดพอดีพอดีเลยล่ะนี่เธอเนี่ยก็เลยลากฉันไปหารุ่นพี่ลิซ่า อ๋อจากนั้นก็รับการสนับสนุนและคำแนะนำจากรุ่นพี่ลิซ่าใช่ไหมคะแถมยังรับงานช่วยเหลือในการส่วนของในเรื่องด้วยผลลัพธ์มันสุดยอดมากเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะมาดูกันทางนี้ดีกว่าท้าดานดูเกมบนโต๊ะนี่สิคะการผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของ Dodoco ส่วนที่2บันทึกการผจญภัยของ Dodoco ปุ้งปุ้ง ครั้งนี้ Dodoco เรียนรู้การระเบิดระยะประชิดแล้วนะคะพร้อมกับการผจญภัยดัมตี้นันตี้ที่สามารถ ทำตามสั่งพิเศษของพวกเราแล้วก็เผชิญหน้ากับศัตรูที่กลับมาอีกครั้งได้เลยค่ะ ในการต่อสู้อย่างเชี่ยวชาญฉลาดระหว่าง Dodoco กับราชาอ๋อกูจำได้ละ ไอ้ที่ยิงไอ้ราชาปลาหมึกตอนนู้นนะโอ้โห ในการต่อสู้อย่างชาญฉลาดระหว่าง Dodoco กับราชาปลาหมึกแหลมเฟี้ยวพวกเราได้เพลิดเพลินไปกับการประกายไฟอันร้อนแรงและการมีความสุขจากการระเบิดตุ้มตามและก็ถือโอกาสบันทึกข้อมูลการทดสอบอันล้ำค่าสำหรับอุปกรณ์รูปแบบใหม่ด้วยไงคะ ว้าวเกมที่เธอปรับปรุงขึ้นเนี่ย Dodoco ตะลุยปลาหมึกแหลมเฟี้ยวใช่ไหม เฮ้ยดูเหมือนว่าท่านอัศวินผู้มีเกียรติกับผู้ช่วยสีขาวตัวน้อยจะสนใจเรื่องนี้มากเลยนะคะคำติชมของพวกคุณเนี่ยจะต้องมีค่ามากแน่ๆใช่แล้วค่ะท่านอัศวินผู้มีเกียรติกับผู้ช่วยสีขาวตัวน้อยยอมเสียเวลาอันมีค่ามาเล่นกับพวกเราด้วยฉันน่ะรู้สึกขอบคุณคุณมากเลยนะคะ แบบนี้พวกเราก็เป็นคนแรกที่เป็นคนทดลองเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมไม่เอาน้องคีมาเล่นวะ ขอโทษนะครับคุณลืมใครไปหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ค่ะในเมื่อเป็นภาคต่อของ Dodoco ไอปะทะปลาหมึกแหลมเฟี้ยวงั้นก็ชวนคุณ อัศวินดอกไม้เพลิงมาเล่นด้วยมันก็ดีกว่านี้ไม่ใช่หรอคะ พอคิดว่าเกมใหม่มันยืมภาพลักษณ์ของ Dodoco มาฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะเพราะงั้นฉันก็เลยอยากให้บันทึกการผจญภัยของ Dodoco ปุ้งปุ้งอ่ะมันน่าสนใจแล้วน่าสนุกยิ่งขึ้นนะคะฉันก็เลยพยายามปรับปรุงข้อบกพร่องให้มากที่สุดก่อนที่พี่ดอกไม้เพลิงจะเล่นมานะคะ โอเคฉันเข้าใจแล้วค่ะครั้งนี้เราจะต้องทำหน้าที่หลายหน้าที่ใช่ไหมเพื่อช่วยเหลือทดสอบอุปกรณ์ใหม่ทั้งที่เป็นผู้เล่นที่คอยหาบั๊กในเกมแล้วก็ต่าง คนโลกนี้เขารู้จักคำว่าบั๊กในเกมด้วยหรอ แล้วก็ยังต้องทำให้คลีเล่นมาอย่างมีความสุขด้วยใช่ไหมคะ ใช่เพื่อคีแล้วอ่ะเรามาทำเกมที่แสนสนุกกันเถอะครับ เยี่ยมไปเลยค่ะฉันกับอัศวินผู้มีเกียรติและก็ผู้ช่วยสีขาวตัวน้อยอ่ะดูเหมือนจะเข้าขากันได้ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ แค่คิดว่าจะได้ดูพวกคุณเล่นเกมอ่ะฉันก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาแล้วค่ะอย่ารอช้าเลยค่ะเรามาเริ่มกันเถอะ อย่างวะ พยูนไม่อ่าน เดี๋ยวอ๋อ เอ๊ะมันคุ้นๆแต่มันลืมไปแล้วเดี๋ยวก่อน กำจับไอ้ปลาหมึกแหลมเฟี้ยวที่มันไอ้กิจกรรมน้องคีตอนนู้นบอกว่า โหลืมไปแล้ว ไล่ล่าประกายไฟระเบิดไม่หยุดท่านอัศวินผู้มีเกียรติผู้ช่วยสีขาวตัวน้อยได้ไปที่การผจญภัยโดยเข้าปุ้งปุ้งสนุกกันไหมคะถ้าเกิดมีคำถามอะไรถามฉันได้นะคะฉันพร้อมจะตอบทุกเมื่อ อยากคุยกับการผจญภัยของโดโดในครั้งนี้ให้ฟังหน่อยนะครับ ได้เลยค่ะตอนที่คุณลิซ่าบอกเล่าเรื่องราวภาคต่อไปให้ฉันน่ะเธอได้เล่าบอกเรื่องราวฉันเยอะแยะเลยราชาปลาหมึกแหลมเฟี้ยวที่ชั่วร้ายนั้นน่ะหลังจากถูกโดโดขับไล่ไป มันน่ะก็กลับมาอยู่ที่รังอย่างหดหู่ กองหน้าปลาหมึกแหลมเฟี้ยวพูดว่าโอ้ท่านราชาทำไมพวกเราถึงไม่รวบรวมปลาหนามแหลมเฟี้ยวอาวุโสปลาหนามแหลมเฟี้ยวผู้พิทักษ์ปลาหนามแหลมเฟี้ยวหน่วยเก็บกวาดมารวมตัวกันและโจมตีสวนกลับไปอีกครั้งล่ะครับ แต่เรื่องราวหลังจากนั้นนะอัศวินผู้มีเกียรติลองสัมผัสด้วยตัวเองน่าจะดีกว่านะคะฉันไม่อยาก spoil ไม่งั้นน่ะมันก็ไม่มีความหมายค่ะ ว้าวตื่นเต้นขึ้นมาแล้วครับสู้ๆเขานะโดโดโค สู้ๆเขานะโดโดโค เอาใจลูกสาวเผื่อคุณแม่เขาจะมารักเรา <laughs> เมื่อไหร่คุณแม่ต้องกีจะโผล่มา โอเคเหมือนเดิม อ่ะไปไม่มีอะไร เดี๋ยวคุยกับพวกนี้ได้ด้วย สวัสดีค่ะอัศวินผู้มีเกียรติและก็ผู้ช่วยสีขาวตัวน้อยถึงตอนนี้จะไม่ใช่เวลาเดี๋ยวหน้าที่ของฉันแต่เพราะว่าเป็นภารกิจส่วนตัวของอิมาทอสฉันก็เลยยังกลับบ้านไม่ได้นะคะ ภารกิจส่วนตัวงั้นเหรอครับ ภารกิจในการบันทึกประสบการณ์การเล่นบันทึกการผจญภัยของโรโคปุ้งปุ้งของอัศวินผู้มีเกียรติ <laughs> ขอตัดไอ้ปุ้งปุ้งทิ้งด้วย ของอัศวินผู้มีเกียรติไงนะคะอิมาทอสก็ว่าบันทึกการของตัวเองอ่ะมันจะไม่ครอบคลุมก็เลยอยากให้ฉันช่วยบันทึกเพิ่มเติมเลยค่ะ ว้าวดูเหมือนว่าคุณสนิทกันจังเลยนะคะเนี่ย ฉันก็แค่ใช้วิธีในการเตือนเธอเงียบๆว่าครั้งหน้าถ้าเกิดจะมาแกล้งฉันอีกก็จะได้รู้สึกผิดบ้างไงคะ ถึงฉันจะไม่แน่ใจว่าอิมาทอสจะรู้สึกผิดจริงหรือเปล่านะคะแต่นี่มันก็เป็นความน่าสนใจอย่างหนึ่งของความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนนะนะ ตายแล้วรุ่นพี่ซึนว่ะ รุ่นพี่เจ้าระเบียบแน่ใส่แว่นอย่างนี้ คุณโพเนียยังจริงจังเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย แบบนี้เรียกว่าจริงจังเหรอคะมีคนบอกฉันประจำว่าคำตอบของฉันน่ะมันจริงจังเกินไปจนไม่น่าสนใจด้วยซ้ำละค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ฉันขอร้องก็คือว่าช่วยลดการสื่อสารที่ไม่จำเป็นแล้วรีบให้ฉันกลับสู่ความสงบโดยเร็วที่สุดนะคะ อ่ะนี่นะท่านทางจะมารีบไปก่อนเถอะ ก่อนที่เจ๊แกจะระเบิด เหนื่อยหน่อยนะครับช่วงนี้ ขอบคุณนะคะหัวหน้าขอให้พวกคุณเล่นกันให้สนุกนะคะพอบันทึกเสร็จแล้วฉันจะ ฉันในฐานะฟันเฟืองธรรมดาชิ้นนี้ก็จะได้จากไปแล้วค่ะ ก็คือแบบเหมือนมันสั่งเอามาว่ารีบเล่นให้เสร็จนะคะกูจะได้เลิกงานสักที โอเค1 2 3 4 5 6 6แล้ว เดี๋ยวค่อยดูเพชรรวมแล้วกันนะฮะ ไป เล่นกันมาลืมไม่อ่านด้วยอ่ะกูไม่อ่านด้วย12 นาทีแล้วกับเนื้อเรื่องตอนเปิด มันจำกัดจำนวนใช่ไหม มัน เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ Bomberman เหรอ โอ้เฮ้ย เฮ้ย แบบใหม่ <laughs> Dodoco Bomberman โอ้ยเดินทางสายนี้พี่เดินมาเยอะไอ้น้อง พี่ฮะ พี่ฮะ เกม Bomberman คืออะไรครับ มึงยังเด็ก โอ้โห โอ้ง่ายกว่า Bomberman เยอะ นี่แหละวะ อ๋อหัวใจเพิ่ม แล้วมันไม่มีไฟอันนี้เพิ่มเหรอ วางได้กี่ลูก เฮ้ย สนุกไอ้ที่ทำไปเล่นไป อ๋อ นี่ไงมีให้เก็บ เล่นเร็วกว่านี้ได้ไหมอ๋อ นี่ไง ต้องเก็บรองเท้า อ๋อ โอเค นี่เพิ่มรัศมีระเบิดแน่ๆ แอะ ไม่ใช่เหรอ อันนี้รูปอะไรวะ ทำอะไรได้ อ๋อ พื้นที่นี้ห้ามมาระเบิด ไอ้ดอก cover นี้อาจจะเป็นพลังชีวิตเราป่ะใช่ไหม เพราะว่าเห็นพลังชีวิตอยู่ด้านล่าง โอเค โอ้โหจะง่ายไปไหนดิ แค่นี้อ่ะ ก็สบาย นี่ไง buff เพิ่มขอบเขต โอเค สีเหลืองเพิ่มขอบเขต ฟื้นฟูค่าความคึกคัก 1แต้มเพิ่มความคึกคัก เมื่อค่าความคึกคักเต็มแล้ว อ๋อ ก็คือพลังชีวิตนั่นแหละ ใช้คำว่าคึกคักเฉยเลย โอเค โอเค แน่แน่ โอ้ยเกือบโดนตัวเอง แกไม่รอดแน่ เส้นทางสายนี้พี่เดินมาเยอะ มีแบบสูตรอมตะไหม <laughs> ใครรู้สูตรไอ้ระเบิดอมตะของ Bomberman นี่ยอดมากเลยนะฮะ <laughs> แต่มันต้องแบบ มีร่างอมตะร่างทอง อ๋อ นี่ไงมันวางทีละ1ลูก ก่อนหน้านี้วางที2ลูก อุ๊ยชิบหายเลือดลดเลย ไม่ perfect แหละ easy ไม่ถึง30นาทีก็จบแล้วเนี่ย โอ้ นี่มันกิจกรรมแจกเพชร มี buff ใหม่ด้วย เพิ่มจำนวนระเบิด โอเค นี่เหรอวะ ทำให้ Dodoco สามารถมองเห็น buff หรือศัตรูที่ซ่อนอยู่ อ้าว โอเค มีศัตรู สาย stealth ด้วยวะ หลังจากใช้สายตาเฉียบคมจะทำให้ Dodoco มองเห็น buff ศัตรูที่ซ่อนอยู่ใน map ได้นะ นักรบปลาถือเงาที่ชื่อว่านักรบแหลมเฟี้ยวแต่กลับไม่มีดาบแหลมเฟี้ยวเมื่อพบ Dodoco มันจะอ้าวมี แบบแปลกๆแล้วว่ะ มีแบบโจมตีกูด้วย โอ้เพราะพลังชีวิตมีตั้ง6กลัวอะไรนี่เนี่ย เยี่ยมมากพี่น้อง โอ้ วางระเบิดได้ทีละลูก เก็บหน่อยซิ แมปเป็นรูปหัวใจซะด้วยนะ ระเบิดเป็น สวัสดีวัยรุ่น เอ๊ะลืมดูเลยว่าระเบิดมันอันนี้ไหม เอาจริงระเบิดให้เฮี้ยง <laughs> นี่เวลาน้องคีเขานี่โอ้โห <laughs> กว้างจัง เฮ้ย อยากเป็นปลาเผาอ่ะ มันทะลุไหมวะ ไม่ทะลุโอเค ได้แค่หนึ่งช่อง ตายซะ โอ้โหสุดแมป โอ้โห โคตรโหดโคตรอันตราย ทำอะไรตัวเองอ่ะ ตายซะ โอเค แค่นี้ ด่านที่4โอเคเหมือนเดิมไม่มีอะไร เก็บสีม่วงก่อนจะได้หาของในแมปเจอ เอ๊ะลืมดูเลยว่าช่างมาแล้วกันไม่อ่าน ไม่อ่านเว้ย อุ้ย มือไวไปหน่อย โอเค สีม่วงอยู่ข้างบนว่ะ อ๋อไอสีอันนี้คือจุด respawn ปลาเหรอชิบหายไม่ อย่างนี้แหละใครเล่น Bomberman ก็น่าจะรู้ มันเป็นเรื่องปกติ ไปไหน ไปไหนอ้าวมีบาเลียว่ะ ปากกาตูม ระเบิดมันติดตัวด้วยก็คือพูดง่ายๆก็คือระเบิดไม่ทะลุ อ้าวอ๋อมันไม่เห็นหน้าเรา อุ้ย โดน โดยที่ยังเหลืออ๋อก็คือไม่ตายโอเคก็คือไม่ตายนั่นแหละ โอ้ easy ว่ะ นี่แหละวะสีส้ม ประจุกลวงแล้วจะได้รับจะทำอ๋อโอเคทะลุใช่ไหมอัปเกรดไประเบิดหลอมตัวเองจะได้รับเอฟเฟกต์ทะลวงโอเค ต้องระวังละ มึง <laughs> ไปทำเกมดีๆให้หนึ่งเกมเลยเนี่ย อะนักรบถือเงาเป็นพาเรานะ ซึ่งมันจะวางชิปหาย <laughs> ปาวางระเบิด เอ๊ะ มีปาวางระเบิดซะด้วย เฮ้ย วางระเบิดแข่งกับเราอีก นี่แน่ซ่านัก อะไรอะไรขึ้นมา จะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอ คิดว่าเป็นใครฮะมึงคิดว่าเป็นใคร เป็นทางสายที่ผิดเยอะมาเยอะไอ้น้อง อ่ะ เกือบขังตัวเองอะ แม่กดพระอุ้ย โหย อ๋อระเบิดแล้วเวลาระเบิดมันโดนมันด้วยวะ เอ้ยโอ้โห <laughs> มึงดักกูเกือบไปแล้ว ดีนะระเบิดเอา แตก แตก เก็บหัวใจก่อน ปากกาตูม โอ้ อ้าว <laughs> ยี่เสร็จเลยเหรอ โอเค ด่านสุดท้าย โอเค เก็บสายตาเฉียบคมก่อนแล้วกัน โอ้ตอนแรกคิดว่านาน ไม่ถึง30 นาทีจบแล้วอีเวนต์ จะมี part 2ไม่รู้ โอ้แต่สนุกนะฮะสนุกกับแบบเดิมอะแบบเดิมเป็นไงวะไม่รู้ว่าต้องย้อนกลับไปดู มาทำอะไรตรงนี้ อุ๊ย มี4อันเหรอวะ โอ๊ย อ๋อ มีแอบ ทำไมยังไม่ได้ไอ้ทะลวงสักทีหนึ่ง <laughs> อันนี้คือ <coughs> ความรู้สึกของน้องคีใช่ไหม เวลาปลาไอ้ อะไรนะ jumping ดันตี้ โอ้ไม่โดนไม่โดนได้ไงวะ <laughs> โอ้ย ว้า โอ้เป็นความรู้สึกอย่างนี้ดีเอง <laughs> น่ากลัวเลย เฮ้ย ก็ยังโอ้ยมาแล้วในที่สุดก็ได้เก็บสักที มึงจะเอาอะไรเหลือ โอ้30ตัวก็ทำไมนานเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคตรโหด โอ้ยเฮ้ยสนุก ขอมากกว่านี้ได้ไหมด่านน้อยยังว่าจะด่านได้เหงอ โอเคไหนดูสิ7 1 2 3 4 5 6 7 6 42 420เหมือนเดิมโอเค ฮ่าก็จบไปแล้วนะครับอย่าลืมเล่นกันนะอีเวนต์น่าจะเหลือเวลาอีก1อาทิตย์มั้งใช่ไหม ก็รวนไป จบไม่รู้จะมีอีเวนต์อะไรไหม สนุกดีเว้ย น้องคีน่าจะชอบ ขนาดผมยังชอบเลย <laughs> แม่งพอเกมมีระเบิดเยอะปุ๊บนี่ทั้งกระดาน เอ๊ะ ได้อันนี้ด้วย มี1อาทิตย์เหมือนกันโอเค โอเคก็1อาทิตย์ทั้งลงอะไรนะเห็ดคูณ2แล้วก็เห็ดใช่ไหมวะ โอเคลงเห็ดคูณ2แล้วก็กิจกรรมนะฮะหมดพร้อมกันก็อย่าลืมเล่นด้วยนะฮะ ยังไงเดี๋ยวเกนชินก็คงต้องมาแวบมาทำ quest โลกกับในเรื่องชนเผ่าเพราะว่าในเรื่องชนเผ่ามันยังปลดล็อกไม่หมด ใช่ยังเหลือของไอ้เผ่าพฤกษาอีก เผ่าพฤกษาฉากที่3เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ไม่มีอะไรใหม่ได้ไหม โอเคเหมือนเดิม พักผ่อนสักหน่อยแล้วค่อยมาใหม่คราวหน้าแล้วกันนะครับสนุกมาก โอเคก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรม บันทึกการผจญภัยของ Dodoco ปุ้งปุ้ง นะโอเคงั้นเดี๋ยวขอไป Sunless Zone Zero ต่อเลยแล้วกันนะ งั้นก็นอนหลับฝันดีไปในสายรุ้งไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ Easy เดี๋ยวนะมีเพชรเท่าไหร่แล้ววะ ค่าสินสอดแม่เสือสาว เพียงพอหรือยังอ่ะยังไม่ต้อง30,000เพชร โอเคเกินสินสอด <laughs> เหลือเฟือ